สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีในช่วงบ่ายๆของ วันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน 2565 นะครับ วันนี้ผมลงมาในฟาร์มโทเปียเหมือนเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมา ปลูกพริกไทยนะครับ โดยการที่ว่าผมจะนำเมล็ดของเขาเนี่ย มาหว่านไว้ที่ โคนต้นยางพารานะครับ นี่เป็นต้นยางพารา ยางพารานี่ก็คือ เป็นยางพาราที่ว่ากรีดได้ไม่ถึงปีนะครับ แล้วก็ ไม่ให้เขากรีด ไม่ให้คนกรีดเนี่ยกรีดโตนะครับ เพราะว่า ราคาก็ไม่ดีแล้วก็ เขาเอาน้ำส้มคาย่างนะครับ หรือว่าน้ำกรดเนี่ย มาโยดตอนทำเป็นขี้ย่างนะครับ แล้วก็พอฝนตกถึงมันชูดขึ้น บนหน้าย่างเนี่ยครับตอนเขาผิวเขาเสียหายนะครับ ก็เลยให้เขายึดไปเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำความยั่งยืนอีกรูปแบบ บนหนทางของ การไม่กระทำเหมือนเดิมนะครับ ก็กล่าวต่อเนื่องเรื่องการไม่กระทำต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมเอาพริกไทยลงมานะครับ พริกไทย นี่อยู่ในมือนี่ครับแล้วก็นี่ครับเป็นทุ่งแบบนี้เลยนะครับ นี่คือเขาให้ผมมา ครับ ตอนผมไปช่วยเขานะครับ ผมได้ไปช่วยเขา ทำ กงซี หรือว่ากงซี่ให้ครับ คนงานของเขานะครับซึ่งเขาทำ สวนพริกไทยนั่นเขาให้ผมมา วันนี้ผมก็จะมาปลูกนะครับ ไม่จะมาปลูกเอาเม็ดมาว่าน เนี่ยครับเม็ดพริกไทยทั้งนั้นนะครับ เอามาว่านที่โคนต้นยางเลยนะครับ นี่ก็คือ การไม่กระทำอีกรูปแบบหนึ่งของผมนะครับ ผมแค่เอาเขามาว่าน ผมไม่ต้อง ไปซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อเนี่ยผมก็ว่านเอาไว้ผมไม่ต้องซื้อกิ่งซื้ออะไรเขานะครับ เนี่ยผมก็ว่าน แล้วแต่เขาเลยนะครับว่าจะงอกแบบไหนฮะนี่ผมก็มาว่านนะครับพอแล้วครับ ก็ตอนต่อไปนะครับ นี่ก็คือตั้งอยู่บนหนทางของการไม่กระทำนั่นกันนะครับว่านแล้วว่านเลยครับ ว่านลงไปแล้วเนี่ยลืมไปได้เลยครับว่า เราว่านลงไปนะครับ เราไม่ต้องมาดูครับ ปล่อยให้ฝนฟ้าตกลงมาแล้วก็เขาก็จะ ทำหน้าที่ของเขานะครับ ผมทำหน้าที่ครับผมเสร็จแล้วนะครับ นะครับ ก็ยอดไปเรื่อยนะครับ นี่ก็คือการ กระทำแบบไม่กระทำอีกอย่างหนึ่งของผมนะครับ คือย่างพาราเนี่ย ราคาไม่ดี เราตัดไปก็ไปเปลืองแร่ธาตุของเรานะครับที่อยู่ในดิน บางคนตัดไปก็ต้องสืบปุ๋ยนะครับมาใส่นะครับ ไม่ใช่ว่าตัดเอาแต่น้ำยางเขาอย่างเดียวนะครับต้องบำรุงเขาด้วยเสร็จทีนี้ก็ผมเนี่ย ไม่มีการใส่ปุ๋ยไม่มีการไถไม่มีการไรนะครับผมก็ไม่อาจจะว่าไม่กรีดนะครับไม่ต้องกรีด แต่ผมเนี่ยสร้างความยั่งยืน โดยการเอาเม็ดพริกไทยเนี่ยมาโรย แล้วก็เขาก็ทำหน้าที่ของเขานะครับเมล็ดเมื่อถึงดินแล้วก็จบหน้าที่ของผม ต่อไปเป็นหน้าที่ของเขานะครับ ถ้างอกงามอะไรอย่างไง ก็เป็น ความสมบูรณ์ของเมล็ดของเขาอะไรแบบนี้นะครับ นี่เป็นต้นยางนาที่ปลูกคูครับต้นยางนะต้นยางนี่เขาไม่ใหญ่ ต้นยางพาราเนี่ย แล้วก็ ที่คล้ายกันนี่ก็คือต้นยางนะครับ ภาษาสุราษฎร์ธานีนะครับถ้าใครได้ยิน ขุนหู้นะครับ อาจจะเรียกไม่เหมือนกันอันนี้ครับต้นยางนะครับภาษาสุราษฎร์ธานีอันนี้ต้นยาง ก็คือยางพารานั่นเองนะครับ อันนี้ต้นยางนะครับหรือว่ายางนาครับเขียนเหมือนกันนะครับแต่สุราษฎร์ธานีออกเสียงไม่เหมือนกันนะครับ นี่ต้นยางนา อันนี้ต้นยาง หรือยางพารานะครับหรือว่ายางพาราครับนี่ผมก็เอาเมล็ด พริกไทยว่านลงไปนะครับ เล็กๆน้อยๆพอครับ ว่านลงไปเขาให้เขางอกเองนะครับ ให้เขาทำหน้าที่ของเขา นี่อยู่บนการ ทำความยั่งยืนให้กับ ชีวิตนะครับทำความยั่งยืนให้กับชีวิต จนถึงลูกถึงหลานนะครับพอพืชเหล่านี้เนี่ย เขาจะ มีอายุที่ยาวนานนะครับ มีอายุที่ยาวนานเสร็จทีนี้ ลูกผมหลานผมก็ไม่ต้องปลูกนะครับซึ่งวิธีการเก็บก็คือถ้ามันสูงเกินไปนะเราไม่ต้องขึ้น เขาจะร่วงหล่นลงมาเองนะครับ เราทำหน้าที่เก็บอยู่ด้านหลัง ครับ นี่ก็หมดไป หนึ่งสูตรแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ไปเอา เมล็ด เข้าอีกนะครับเอามาว่านอีกเพราะว่าผมจะว่านไว้ทุกตอนเลยนะครับทุกตอนเลย ซึ่งที่พูดค้างไว้เมื่อวานเมื่อคลิปก่อนนะครับ เกี่ยวกับหนทาง ที่ไม่กระทำนะครับบนหนทางที่ไม่กระทำ หนังสือที่กล่าวว่าเป็นหนังสือชื่อปฏิวัติยุคสมัย ด้วยฟางเส้นเดียวนะครับเป็นของมาโซโนบุฟุกุโอกะนะครับ เป็นคนญี่ปุ่นเขียนไว้นะครับ แล้วก็มีอยู่ ที่คนไทยเอามาแปลนะครับเป็นบทความเนี่ยน่าสนใจมากว่านอกจากเรา จะพบลูก พืชพันธุ์อะไรให้งอกงามแล้วเนี่ยครับ เราต้องปลูก ความเป็นมนุษย์ด้วยนะครับให้มันงอกงามขึ้นมาด้วย ครับผม นี่ก็เป็นอีก วลีหนึ่งของในหนังสือ ปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวนะครับของมาซาโนบุฟุกุโอกะนะครับ เราไม่ใช่ว่ามีหน้าที่เท้าแต่ปลูก พืชพันธุ์ให้สมบูรณ์นะครับ แต่เราต้องปลูกความสมบูรณ์ ของความเป็นมนุษย์ลงไปด้วยนะครับ นี่ผมก็สร้างความสมบูรณ์ของพืชพันธุ์อยู่นะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของมนุษย์ยุคลูกผมนะครับ ยุคลูกผมก็คือ เขาจะได้มีเวลานะครับเป็นของตัวเขาเองโดยไม่ต้องมาว่า เฮ้ยต้องมาทำเกษตรต้องกรีดยางพารา ต้อง ตัดปาล์ม ถ้าไม่ทำรถทำได้ก็ต้องจ้างเขานะครับ อันนี้ไม่เป็นปัญหาครับ เขาพลิกไทยรวงล้นลงมาครับแล้วก็มีอายุที่ยืนยาว แล้วก็ผม ไม่ต้องออก เงินออกทุน ให้มากนะครับเลงก็ไม่ต้องขุดลุ่มนะครับผมก็โยนครับผมครับนี่ครับโยนไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องขุดลุ่มนะครับไม่ต้องออกแรงครับเพียงแต่เราโยนเมล็ดเข้าไว้ นี่เป็นการกระทำเป็นการกระทำอีกรูปแบบหนึ่งของผมนะครับ ผมก็ว่านเลยนะครับ เรื่อยๆถ้าเราซื้อต้นพันธุ์นะครับกิ่งหนึ่งเนี่ย20-30 บาทนะครับซึ่งตอนเนี่ยตอนหนึ่งต้นย่างเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี2กิ่งนะก็ไป 60-70แล้วซึ่งทีนี้มันหลายต้นก็คือเราทุนไม่พอนะครับ ทุนเราไม่มากพอถึงขนาดว่าต้อง ไปซื้อพืชพันธุ์เหล่านั้นนะครับ เสร็จทีนี้ทำอย่างไรผมก็เลยเอาเมล็ดนะครับมาว่านนะครับ มาว่านลงไปเลยนะครับ ไม่ได้กลบไม่ได้ขุด นะครับผมก็ว่านมาหลายต้นแล้วนะครับไม่ได้กลบไม่ได้ขุดนะครับ เสร็จทีนี้ การที่เราทำแบบนี้ เวลาที่เหลือนะครับผมยังสามารถเอาไปทำเอาไปอ่านหนังสือ ผมยังใช้ชีวิต สอนลูกนะครับพาลูกไปเล่นไปได้ให้สมกับวัยของเขานะครับเล่นกีฬาออกกำลังกาย เมื่อก่อนผมอ่านหนังสือเนี่ยกลายเป็นว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับกลายเป็นรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจไปเสียโดยซ้ำ คือพออ่านหนังสือแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นใช่ไหมได้แต่ว่าความรู้ อะไรเนี่ยแต่ว่าตรงนี้นะ พอผมว่านเมล็ดพริกไทยนี่หมดแล้วนะครับ ผมไปอ่านหนังสือเมล็ดพริกไทยเนี่ย ก็จะทำหน้าที่ งอก ครับในขณะที่ว่าผมอ่านหนังสือไม่ว่าวันไหนก็ตามนะครับเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ครับ หน้าที่ของเขาก็คืองอกงาม นะครับ ครับนี่ก็หมดแล้วนี่ข้าวแถวที่3เลยนะครับ ผมก็จะไปเอา เมล็ดพันธุ์อีกนะครับ ถึงเพราะว่าพูดถึงเวลาเนี่ยลูกนะครับผมพูดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย ก็คือได้มีเวลาใช้ชีวิตเต็มที่นะครับโดยไม่ต้องเป็นห่วงว่า เฮ้ยเราต้องทำนู่นทำนี่ เพื่อให้มีวิถีชีวิตที่ว่า อยู่รอด โดยการไปหาเงิน โดยการหา งานนะครับไอ้นี่ ผมสร้างความ มั่นคงไว้ตรงนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าต่อไปนะลูกว่าผมถ้าอยากเขาอยากจะเป็น สมมติว่าเป็น เชฟเป็นคนทำกับข้าวเขาก็ไปทำกับข้าวอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องบอกว่าเอ้ย เนี่ยเราต้องมีภาระที่จะต้องไปกรีดยางนะ ถ้าเขาจะไปเป็นพ่อค้าเปิดร้านขายของชำหรือว่าอะไร ก็ทำไปนะครับ ทำได้เลยครับเพราะ ในความมั่นคงในชีวิตที่ผมทำเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเขาใช้อย่างลูกค้านะครับโดยที่ว่า ไม่ใช้ สิ้นเปลืองล้างพลานอะไรไปนะครับก็ มี ทรัพยากรเพียงพอเลยนะครับ สำหรับถึงรุ่นลูกแล้วก็ถึงรุ่นหลานด้วยนะครับไม่ใช่ลูกอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าไม้ป่าเหล่านี้นะครับถ้าคุณรู้จักใช้ไม่หมดครับ ผมปลูกไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าลูกผมรู้จักใช้ไม่หมดแน่นอนครับ ถึงโตไปถึงรุ่นหลานเนี่ยเหมือนพริกไทยนี่เหมือนกันนะครับพริกไทยเนี่ยปลูกแล้วปลูกเลยนะนี่ถ้าเขางอกอ่ะวันหลังผมจะมาถ่ายให้ดูถ้าตอนเขางอกนะครับ วันนี้ผมถ่ายให้ดูตอนมาว่านก่อนเนี่ยผมก็ว่านไปเรื่อยๆเนี่ยครับเม็ดพริกไทย ไม่ได้กากินนะตอนละกี่เม็ดกี่เม็ดก็แล้วแต่เขาตกเขาล้นไปเองอ่ะ ลูกหลานผมก็จะมีความยั่งยืนนะครับ ไม่ต้องทำซ้ำนะครับไม่ใช่ว่าเนี่ยเหมือนยางพาราเนี่ยอายุเขา30 ปีอะไรเวลาเปิดกรีดนะครับแต่นี่ผมไม่กรีดผมคิดว่ายางพาราของผมเนี่ยอายุยืนว่า30 ปีแน่นอน แล้วก็เราไม่ต้องกรีดนะครับนี่ก็คือเอาพริกไทย ว่านไปเลยครับว่านลงไปว่านลงไปครับ การกระทำ แบบไม่กระทำอีกรูปแบบหนึ่งของผมนะครับ ถ้าใครมีสวนยางนะครับ ที่ราง <laughs> ที่รกรางหรือว่า ยังมีคนตัดให้อยู่นะครับยังมีลูกจ้างอยู่เลยเนี่ยลองเอาซื้อเมล็ดพริกไทยนะแล้วเอาไปว่านดูนะครับให้ลูกน้องลูกจ้างว่านก็ได้ถ้าตัวเองไม่มีเวลานะครับ แล้วคุณจะพบว่า ยังมีสิ่งดีๆที่ธรรมชาติเนี่ย เขาทำหน้าที่ของเขานะครับโดยที่เราไม่ไปแทรกแซงเนี่ย มีเยอะเลยครับเนี่ยตอนนี้เป็นต้นกล้วยนะครับ นี่ก็คือการสะสมอาหารในพื้นดินเหมือนกันถ้ามีวิกฤตการณ์นะครับ มาขุดเข้านะครับ กิน ประทังชีวิตไปได้เลยนะครับ ครับ นี่ผมก็ว่านไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงแรงขุด ถ้ามันเอากิ่งพันธุ์มาเนี่ยอาจจะต้อง เอาดินมากลบนะครับหรือว่าขุดปลูกเข้าไปแล้วก็เราจะต้องดูด้วยเรื่องน้ำเรื่องอะไรนี่ก็ผมเนี่ยเขาจะเรียนรู้ การอยู่รอดโดยตัวเขาเองนะครับว่าสภาวะแบบเนี้ย เขาจะอยู่รอดได้อย่างไรเพราะว่าผมไม่ได้สนใจเขาเลยนะครับนี่ว่านแล้วก็ว่านเลยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ บนหนทางของการไม่กระทำนะครับ ผมก็ต้องขอตัวไปปลูก ไปว่านเมล็ดพริกไทยโตนะครับ แล้วเดี๋ยวมันงอกอะไรอย่างไงเนี่ยผมจะทำคลิปออกมา ให้ชมกันเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ เป็นคำของมาโซโนบุฟุกุโอกะนะครับนอกจาก การที่เราจะเพาะปลูก พืชพันธุ์ให้เจริญงอกงามแล้ว เราต้องเพาะปลูกความเป็นมนุษย์นะครับให้งอกงามด้วย สำหรับวันนี้ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ